ดูเหมือนไม่เยอะเนาะถ้าถ้าดูเฉพาะบ้านกระเบือดินแต่จริงๆอย่างอย่างที่คุยกับดวงครับจริงๆคนในชุมชนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเนี่ยยังอีกเยอะมากเนาะเพราะมันไม่ใช่แค่การขุดนะบางทีมันจะมีดินกองดินไปกองรถที่มันเข้าไปซึ่งมันล้วนแล้วแต่สร้างมลพิษในอนาคตได้เหมือนกันอืมครับ ต่อเลยครับ
ค่ะเรื่องข้อมูลใน ซี ไอ เอ ที่มีนะคะก็คือเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องการศึกษาของสายน้ำสองสายหลักแล้วก็ห้าสายรองที่ สร้าง มีความสำคัญกับชุมชนชุมชนใช้ในวิถีชีวิตหรือว่าชุมชนใช้ในในการเกษตรปลูกมะเขือเทศฟักทองค่ะซึ่งแต่ว่าใน อี เอ เขาเขียนไว้ว่าน้ำไม่ไหลตลอดปีแล้วก็ไม่ใช่น้ำผุค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า มัน ไม่ใช่ชุมชนกระเบือดินจริงๆหรือว่ามันมันมันคือข้อมูลเท็จที่ที่ในรายงาน
อืมไม่ไม่ ครับ เขาบอกว่ามันเป็นป่าเสื่อมโทรมไม่ได้มีน้ำไหลตลอดปีแต่ว่ามันก็ขัดแย้งกับพื้นที่ใช่ไหมครับที่สามารถทำการเกษตรได้ตลอดปีใช่ไหมครับมีการเพาะปลูกกันตลอดปีอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมอย่างช่วงนี้ถ้าเป็นอย่างอย่างหน้าแล้งอย่างเงี้ยคือบางที่เนี่ยอาจจะมองว่าถ้ามันเสื่อมโทรมจริงมันก็จะไม่มีพอมันไม่มีน้ำฝนใช่ไหมมันก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้แต่อย่างอย่างน้องดวงบอกนะครับว่าแม้กระทั่งในในช่วงฤดูกาลเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มีฝนนะมันเป็นฤดูแล้งเนี่ยพี่น้องเองก็ยังปลูกพืชได้คือมันก็แสดงถึงว่าสายน้ำที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันถูกอนุรักษ์ตั้งแต่ต้นน้ำแล้วก็กลายเป็นน้ำที่มันหล่อเลี้ยงกับการเกษตรหรือแม้กระทั่งการใช้วิถีชีวิตของพี่น้องในชุมชนด้วยอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นการอันหนึ่งที่เป็นข้อมูลในการโต้แย้งกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อี ไอ เอ ที่บริษัทที่จะเข้าไปสัมปทานเนี่ยนะครับได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลในพื้นที่มันเกิดอะไรและเขามีความอุดมสมบูรณ์แบบไหนนะครับ
เรื่องต่อไปนะคะข้อพิรุธใน อี ไอ เอ ค่ะซึ่งอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เราจัดทำ อี ไอ เอ ขึ้นเลยเพราะว่าเราได้ทางชุมชนหรือว่าเยาวชนบางส่วนค่ะได้จัดได้จัดอ่านใน อี ไอ เอ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมัน มันมีข้อพิรุธหลายอย่างค่ะเราก็เลยจะทำข้อมูล ซี ไอ เอ ขึ้นมาค่ะ ส่วน ข้อพิรุธที่เราเจอนะคะก็คือรายชื่อหรือว่าความไม่โปร่งใสของผู้เข้าร่วมในเวทีรับฟังความคิดเห็นค่ะก็คือ ในในเรื่องของ รายชื่อนะคะบางคนอายุแค่สิบขวบค่ะใน อี ไอ เอ ก็ มีชื่อแล้วแล้วก็บางคนไม่สามารถเขียนชื่อได้ค่ะแต่ว่าใน อี ไอ เอ สามารถเขียนชื่อได้หรือบางคนสามารถเขียนชื่อได้แต่ว่าใน อี ไอ เอ ก็คือเขียนชื่อไม่ได้ค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะย้อนแย้งกับ ข้อมูลในในชุมชนหรือว่าข้อมูลที่เรารู้ค่ะ
ซึ่งรายชื่อเหล่านั้นเนี่ยถือว่ามีเป็นมีชื่อจริงๆในในตัวชุมชนไหมหรือว่าเป็นคนอื่นๆที่ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
มีชื่อในชุมชนค่ะแต่ว่าบางคนเขียนชื่อไม่เป็นค่ะเพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือค่ะแต่ว่าใน
อ่า
อี ไอ เอ มันสามารถเขียนชื่อได้
แล้วเขาก็ยืนยันได้ว่าเขาก็ไม่ได้ไปลงชื่อไม่ได้อะไรแต่ว่าปรากฏว่ามีชื่ออยู่ใน เอ่อ อี ไอ เอ ใช่ไหมครับที่บริษัทเขาทำขึ้นมาอันนี้ก็เป็นข้อพิรุธสำคัญเหมือนกันว่ามันแน่ๆล่ะมันก็เป็นการหมกเม็ดเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริงมันก็แสดงถึงความว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องตามหลักตามหลักการที่มันควรจะเป็นใช่ไหมครับแล้วก็ที่นี่นี่
ใช่
เท่าที่น้องดวงบอกก็คือว่ามันขาดการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เพราะว่าคนในพื้นที่แทบจะไม่รู้ข้อมูลที่ที่มีการเซ็นลงไปด้วยใช่ไหมอืมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ได้ ไป ทำใน เขาเรียกบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วว่า รายชื่อที่อยู่ใน อี ไอ เอ ไม่ใช่ของคนในชุมชนจริงๆค่ะ
อืมใช่ครับโอเค
ค่ะเรื่องที่สี่นะคะก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความกังวลใจของพี่น้องที่ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะว่าเขา ผลกระทบ เขามีความกังวลใจในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของสุขภาพเรื่องของ ที่ดินทำกินหรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือไปทั้งการต้องย้ายชุมชนออกไปใช่ไหมครับวิธีทุกอย่างก็จะถูกสูญสลายหายไปเลยแล้วพี่น้องเขาจะอยู่จัดการชีวิตกันยังไงใช่ไหม
ค่ะเรื่องที่ห้าค่ะก็จะเป็น ข้อเสนอหรือว่า ภาพรวมของคนทั้งโลกค่ะที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการอะไรเงี้ยค่ะใน เวทีวิชาการที่เราจะทำขึ้นในช่วงระหว่างสามปีของการต่อสู้ของเราก็จะมีพื้นที่ที่ที่เราไปจัดเวทีวิชาการก็จะเป็น คณะนิติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ที่มช.ค่ะแล้วก็เราก็ได้ฟังความเห็นของทุกท่านหรือว่านักวิชาการทุกท่านที่ที่ไม่ที่ที่ได้ความเห็นเรามาแล้วก็เอาไป ไว้ในรายงาน อี ไอ เอ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ก็เป็นข้อมูลทางฝั่งวิชาการนะครับในการที่ถ้าเกิดว่ากรณีอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นนะครับว่าโลกโลกเนี้ยเขาหมุนกันไปแบบไหนแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งอันนึงก็คือสร้างเขาเรียกว่าสร้างความหนักแน่นให้กับพื้นที่ได้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่ามันมีโครงการนี้เข้าไปในพื้นที่เนี่ยมันจะสร้างผลกระทบแน่ๆแล้วโลกทั้งโลกเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าอย่างถ่านหินเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่เขาไม่ได้เลือกใช้กันแล้วใช่ไหมอืมครับ
จึงทำจึงทำให้ โดยสรุปแล้วนะคะ อี ไอ เอ ไม่ไม่มีการศึกษาอย่างรอบด้านค่ะแล้วก็ ไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะจึงทำให้มีการศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องโดยชุมชนแล้วก็เยาวชนอมก๋อยหรือว่าเยาวชนบ้านเกิดเบือดินที่จะทำขึ้นจึงแล้วก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราจะต้องฟ้องศาลในวันที่สี่เมษายนนี้ค่ะ
นั่นก็คืออีกแพลนของอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางชุมชนเขารวบรวมรายชื่อ ห้าหกร้อย รายชื่อเพื่อที่จะฟ้องกับศาลปกครองนะครับในการที่จะคุ้มครองชุมชนเนาะให้ให้เขาสามารถที่จะมีวิถีแบบนี้ต่อไปได้นะครับโดยที่เออมันก็เกิดจากการที่เขาเองเนี่ยต้องขับเคลื่อนหรือต่อสู้ทั้งข้อมูลทั้งเรื่องวิชาการข้อมูลความเป็นจริงที่เกิดขึ้นพื้นที่หรือข้อพิรุธต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการเอ่อเก็บข้อมูลต่างๆของบริษัทหรือหน่วยงานนะครับ ทีนี้มาฟังน้องเดือนบ้าง ยืนเป็นเพื่อนกันไม่ต้องเขินนะครับ
ค่ะในฐานะที่เราได้ ทำข้อมูลกับชาวบ้านแล้วก็ทีมเยาวชนและ เครือข่ายภาคีค่ะเราได้ สำรวจพื้นที่ที่เขาบอกว่าใน อี ไอ เอ มันมีแค่ สองสายหลักอย่างเช่นสายน้ำนี่ค่ะคือเราได้ไปสำรวจว่าในพื้นที่ น้ำคือมันมีพืชผักหลายชนิด ซึ่งใน อี ไอ เอ เขาบอกว่ามันมีแค่สองชนิด ซึ่งอันนี้มันมันผิด เราได้สำรวจว่าในพื้นที่น้ำมันมี เยอะกว่านั้น แล้วก็ ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ที่ที่มาที่ไปของชาวบ้านว่าชาวบ้านอยู่กว่าร้อยปีแล้วค่ะ ในการทำ ซี เอ ไอ เอ ครั้งนี้ และคนทั่วโลกก็หวังว่า ข้อมูลในของชุมชนจะเป็น ที่เราสามารถ ฟ้องศาลปกครองได้ ให้ชาวบ้านได้รับความเป็นธรรมค่ะ
นี่ก็เห็นนะครับว่าพอพอกระทบกับชุมชนเนี่ยคนในชุมชนนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาจัดการในเรื่องข้อมูลอย่างปกติก็ใช้ชีวิตกันปกติเนาะใช้ อะไรเข้ามา เนี่ยนะครับและยิ่งข้อมูลที่มันอย่างที่น้องๆได้พูดนะครับว่าข้อมูลที่มันมันไม่ได้เป็นความจริงเนี่ยมันก็ต้องเกิดการอย่างน้องๆเองที่เป็นทีมเยาวชนเนาะที่ต้องเป็นหนึ่งในทีมวิจัยกับพื้นที่ทำข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้สังคมและสาธารณะเนี่ยได้รู้ว่า ในพื้นที่เขาอ่ะไม่ได้เป็นไปตามที่หน่วยงานหรือบริษัทนะครับได้ได้บอกไว้เนาะอย่างความหลากหลายของพืชพันธุ์ที่เป็นธัญญาหารหล่อเลี้ยงพื้นที่มันก็มีความหลากหลายป่าที่มันยังอุดมสมบูรณ์จะมีน้ำขึ้นมาเนี่ยน้ำมันยังไหล มันก็เป็นการต่อสู้อันหนึ่งนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอพอมันเป็นเรื่องของ มันจะมีอะไรสักโครงการพัฒนาสักอย่างเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะไปเน้นอ๋อมันเป็นพื้นที่ที่แบบเสื่อมโทรมไม่ได้มีผู้คนอยู่ในนั้นหรือ คนไม่ได้เยอะ ซึ่งมันล้วนแล้วแต่ผลักนะครับผลักให้พี่น้องเนี่ยได้ได้รับผลกระทบไม่พอนะแต่วิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปในสิ่งที่เขาอยู่อยู่กันมาเป็นร้อยนับร้อยร้อยปีเนี่ยหลายๆชั่วอายุคนเนี่ยมันก็ขาดหายไปเลยซึ่งอันนี้ถือว่า ให้ ทำไมชาวบ้านต้องลุกขึ้นมาจัดการเพราะมันผลกระทบกับเขาโดยตรงเนาะอันนี้ก็ยังมีข้อมูลอะไรที่เราอยากจะสื่อสารกับผู้คนเนี่ยไหมครับว่าพื้นที่เราเนี่ยจุดดีจุดเด่นของพื้นที่เราเนี่ยยังมีอะไรอีก เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยชัดเจนเนาะ เรื่องวัฒนธรรมที่ยังยึดถือกันอยู่นะครับเรื่องของของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ความหลากหลายเนาะ แล้วก็การเห็นว่ามันมีในเรื่องของการทำแนวกันไฟใช่ไหมครับการร่วมกันปกป้องพื้นที่ชุมชนให้ให้สามารถที่จะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ได้ทำลาย ใช่ไหมครับเขาก็เป็นวิถีที่เขาร่วมปฏิบัติกันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มีไหมฮะ
ซึ่งบ้านกระเบิดดินเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำที่ไหลตลอดปีเลี้ยงชีพคนในกระเบิดดินตลอดปีค่ะ ซึ่งข้อมูลชิ้นนี้เราก็ หวังว่าจะเป็นพลังให้กับชุมชนอีก เครื่องมือหนึ่งค่ะ
สื่อ ซี เอช ไอ เอ เนี่ยถือเป็นเครื่องมือสำคัญอาวุธสำคัญของพี่น้องก็คือความจริงจากพื้นที่นะครับที่จะใช้ในการปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิตเนาะรวมไปถึงสิ่งทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างแหละเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับมันไม่ใช่แค่ในพื้นที่ที่หมู่บ้านกระเบิดดินอย่างเดียวที่ต้องเจอกับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับการเอ่อเกิดโครงการนี้นะครับมันมีอีกชุมชนอีกหลากหลายมากมายที่จะได้รับผลกระทบหลังจากนี้นะครับ น้องดวงน้องเดือนมีอะไรจะเสริมมีไหมครับ
ค่ะจริงๆจริงๆกิจกรรมของเยาวชนหรือว่าภาคีเครือข่ายในวันนี้นะคะก็คือไม่ได้จบแค่วันนี้ค่ะยังมีกิจกรรมอีกในวันที่สามค่ะที่ลานคณะนิติศาสตร์มชนะคะในวันที่สามช่วงเช้าเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะแล้วก็มีวันที่สี่ค่ะเราจะพาชาวบ้านจำนวนสองร้อยกว่าคนค่ะเข้าไปใน ศาลปกครองเพื่อไปฟ้องศาลปกครองแล้วก็ ร้อง ขอความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันมียังไงแล้วก็เราก็จะไปฟังผลของศาลปกครองในอนาคตข้างหน้าค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนเข้าไปร่วมกำลังใจให้กับพี่น้องแล้วก็เยาวชนด้วยค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงนะครับวันวันที่สี่ใช่ไหม
วันวันวันที่สามวันที่สามมีเวทีเสวนาที่คณะนิติศาสตร์มชค่ะ
วัน วันที่สามก่อน ครับผมก็เป็นการพูดคุย
แล้วก็เปิดตัวหนังสือ ซี เอช เอ เอ ค่ะ
อ๋อก็คือใช้เป็นเครื่องมือนี้แหละที่เราจะไปในวันที่สี่ใช่ไหมครับในการฟ้องศาลปกครองเนาะ
อ๋อ ตอนตอนบ่ายค่ะวันที่สามตอนบ่าย
อ๋อสามตอนบ่าย
ค่ะ
นะครับก็เชิญชวนด้วย
แล้วก็ค่ะวันที่สี่ก็คือช่วงช่วงเช้าวันที่สี่ช่วงเช้าเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะเราจะไปฟ้องศาลปกครอง
ที่ศาลากลาง
ใช่ค่ะ
เนาะอืมครับผม
มีการเดินขบวนด้วยค่ะ
ได้ครับก็นี่ถือว่าเป็นเสียงสะท้อนจากคนตัวเป็นๆนะครับในในชุมชนเลยนะครับที่วันนี้เนี่ยมันก็ต้องถึงเวลาที่เขาต้องออกมาเพื่อแสดงตัวตนให้เราเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยมันจะทำลายวิถีอะไรยังไงของเขาบ้างนะครับแล้วก็เกิดความผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรา ขอเสียงปรบมือให้กับคนน้องๆจากเยาวชนในพื้นที่นะครับทั้งทั้งน้องดวงและน้องเดือนนะครับ เพื่อให้เห็นว่าตัวตัวเป็นๆตัวจริงๆเนี่ยเขาจะต้องออกมาพูดนะทั้งที่ปกติโดยโดยวิถีของพี่น้องเนี่ยก็เขาก็อยู่กันอย่างแบบปกติเนาะทีนี้พอมันเกิดโปรเจกต์เกิดโครงการอะไรเหล่านี้นะครับการที่ออกต้องออกมาแสดงตัวตนการที่ต้องออกมาลงเก็บข้อมูลเองกลายเป็นคนที่ต้องมาลุกขึ้นมาต่อสู้หลายๆเรื่องตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็มีความหวังนะครับกับการเก็บข้อมูลที่เพื่อที่จะใช้ในการบ่งบอกกับผู้คนในสังคมนะครับว่าถ้าโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยมันจะกระทบอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับซึ่งก็เชิญชวนวันที่ วันที่สี่นะครับช่วงเช้าถ้าท่านไหนว่างนะครับก็ไปให้กำลังใจพี่น้องได้ที่ศาลปกครองที่ศาลากลางนะครับแล้วก็วันที่สามเองช่วงบ่ายๆก็จะมีการพูดคุยแล้วก็เปิดตัวเนาะ เอ่อ ซี เอช ไอ เอ นะครับที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากเราฟังเสียงสะท้อนจากชุมชนไปแล้วนะครับ อันหนึ่งก็คือเราต้องมาฟังกันแล้วว่าภาคี อื่นๆนะครับที่เป็นคนกลุ่มคนทำงานนะครับในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเรื่องอื่นๆในในสังคมเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในผมขออนุญาตนะครับ เชิญ พี่สุมิชัยหัตถสารนะครับจากศูนย์พิทักษ์ฟื้นฟูสิทธิชุมชนท้องถิ่นนะครับหรือพี่แย้ของเรานะครับนักกฎหมายสิทธิที่ต่อสู้กับพี่น้องมาอย่างยาวนานมีข้อคิดเห็นอย่างไรกับกับกรณีนี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับแล้วก็ นะครับ ผู้จัดนะครับที่ให้ผมมาเป็นวิทยากรในการที่จะพูดเรื่องนี้นะครับ มีสองคำอยาก อยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือคำว่าอมก๋อยกับถ่านหิน ทราบไหมครับคำว่าอมก๋อยแปลว่าอะไรครับ คนเชียงใหม่รู้ไหมครับคำว่าอมก๋อยแปลว่าอะไร ไม่รู้เหรอครับ นะครับพี่น้องพี่น้องกระเบื้อดินรู้ไหมครับว่าอมก๋อยว่าอะไรครับ ต้นน้ำ นะครับ คือคำว่าต้นน้ำเนี่ย นะครับคำว่าอมก๋อยเนี่ยมัน มีรากศัพท์มาจากภาษาลัวะนะครับซึ่งเป็นบรรพบุรุษของล้านนา ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลองนึกภาพนะครับว่าถ้ามีคำถ้ามีคำว่าถ่านหินอยู่ที่อมก๋อยเนี่ย มันไปด้วยกันได้ไหม นะครับ ถ่านหินกับอมก๋อยเนี่ยมันควรจะเป็นคำที่อยู่ด้วยกันไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยอยากชี้ให้เห็นว่านะครับ ถ่านหินเนี่ยนะครับ ที่ที่เป็นต้นตอของสิ่งที่เรามาทำกิจกรรมกันในวันนี้นะครับหรืออีกหลายๆวันที่เราจะทำที่เกิดขึ้นนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ กับ แนวคิดในการที่จะใช้ถ่านหินมาเป็นพลังงานหลัก นะครับของประเทศไทยเนี่ยนะครับปัจจุบันมันสวนทาง กับแนวคิดนะครับ ของของสากลนะครับ ล่าสุดเนี่ย ประเทศไทยเพิ่งไปร่วมประชุม นะครับ เวทีโลกสำคัญเวทีหนึ่งก็คือ คอป ยี่สิบหก เมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณปลายปีนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันมีการบรรลุข้อตกลงสำคัญเรื่องหนึ่ง นะครับซึ่งมีการผลักดันกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็คือการลดการใช้ถ่านหิน นะครับหรือเอาง่ายๆว่ามีเป้าหมายในการที่จะ การใช้ถ่านหินทั่วโลก นะครับ ซึ่งข้อตกลงเนี่ยบรรลุในใน นี้นะครับซึ่งเป็นวาระที่สำคัญมากก็คือ ที่กลาสโกว์เมื่อปีที่ครับ ประเทศไทยรับปากเรื่องนี้นะครับ ว่าประเทศไทยจะปล่อยลดการปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย นะครับ ให้เหลือศูนย์ นะครับอีกอีกสักสามสิบปีข้างหน้าหรือประมาณปีสองพันห้าร้อยแปดสิบ แต่ไม่พูดถึงถ่านหินเลย นะครับ เหมือนกับประเทศไทยไม่ได้ใช้ถ่านหิน วิธีคิดของรัฐไทยก็คือว่า ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องถ่านหินนะครับ เราทำแค่มาปลูกป่าเพิ่ม นะครับทำให้มีพื้นที่ในการกักเก็บคาร์บอนให้ได้มาก นะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรเพื่อที่จะทำให้การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทยหักลบ หักกบลบหนี้กับการกักเก็บแล้วเนี่ยเหลือศูนย์ ที่เรียกว่าให้ประเทศไทยเป็นกลางคาร์บอนนะครับ แล้วก็ชูนโยบายของการเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆในทางก็คือว่าก็คือปล่อยให้สามารถใช้ถ่านหินได้ ใช้พลังงานฟอสซิลได้ มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทยได้เพิ่มขึ้นหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ นะครับวิธีการที่รัฐไทยก็คือไปหาพื้นที่กักเก็บคาร์บอนมา เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กลุ่มทุนสามารถที่จะใช้พลังงานฟอสซิลต่อไปได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ ที่สวนทางนะครับ กับแนวคิดระดับโลกที่เขาต้องการหยุดใช้ นะครับถามว่าทำไมถ่านหินมันถึง มันถึงเป็นเป้าหมายของการลดหรือเลิกใช้เลยในในระดับโลกครับ ปีหกสามเนี่ยนะครับมีการ รายงานว่ามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ย ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านตัน ถ่านหินเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็คือปริมาณสัดส่วนในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดนะครับแต่ถามว่าทำไมมนุษย์ นะครับหรือหรือโลกยังใช้ถ่านหินเป็นพลังงานหลักอยู่ นะครับ อันที่หนึ่งแน่นอนว่ามันถูก นะครับมันถูกและมีปริมาณมากหาง่ายนะครับ ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ใช้พลังงานนี้เป็นพลังงานหลัก ในการผลิต พลังงานนะครับ โดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมายาวนานมากนะครับถ้าใครจำได้ว่าโรงงาน โรงไฟฟ้าถ่านหินที่ ที่เนี่ย เปิดมากี่ ถ้าผมไม่ผิดเนี่ยประมาณแปดสิบปีแล้วนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะระยะเวลา สมัยนั้นเนี่ยนะครับ คนเชียงใหม่หรือคนลำปางหรือคนภาคเหนือเนี่ยตื่นเต้นกับโรงงานไฟฟ้าถ่านหินมาก นะครับส่งลูกมาเรียนวิศวกรส่งลูกมาเรียนเทคนิคนะครับเพื่อกลับไปทำงานโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่ลำปาง แต่แน่นอนล่ะ เราอาจจะว่าถ่านหินเป็นผู้ร้ายสักทีเดียวก็คงพูดยากนะครับ เพราะถ่านหินเนี่ย มนุษยชาติใช้ถ่านหินมายาวนานมากนะครับ เผลอๆอาจจะมากกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับใช้ถ่านหินเป็นพลังงานหลัก ของการพัฒนา คุณภาพชีวิตของมนุษยชาติมายาวนาน โดยเฉพาะหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่งเนี่ย นะครับ ถ่านหินเป็นพลังงานหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกมานะครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด เป็นต้นมา เราใช้พลังงานถ่านหินกระจายไปทั่วโลกนะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ แต่มาถึงศตวรรษนี้เนี่ยนะครับ ข้อสรุปมันชัดเจนมากแล้วนะครับว่าถ่านหินคือพลังงานที่นะครับมีส่วนที่ทำให้เกิด สภาวะโลกร้อนในปัจจุบัน นะครับ จนกระทั่งมีข้อตกลงสำคัญที่บอกว่า คือถ้าเกิดคุณต้องการลดอุณหภูมิ นะครับ เป็นเป้าหมายที่จะลด สภาวะโลกร้อนในอนาคตเนี่ย พลังงานอันแรกเลยที่คุณต้องเลิกใช้เลยนี่คือถ่านหิน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อตก เจนมากในขอบ ยี่สิบหก นี้นะครับว่า ว่าถ่านหินจะเป็นพลังงานที่ต้องถูกเลิกใช้ในอนาคตนะครับ แต่ถามว่าแล้วแล้วยังไงล่ะครับ คือเรื่องตลกมากว่า จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เป็นพื้นที่ต้นน้ำ นะครับ ถูกทรีตให้เป็นพื้นที่ต้นน้ำในภาคเหนือนะครับ นโยบายของการ อนุรักษ์นะครับ ประกาศให้พื้นที่ภาคเหนือในหลายจังหวัดเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่สำคัญนะครับ เหมือนอย่างที่ผมพูดถึงคำว่าอมก๋อยเนี่ย ที่แปลว่าต้นน้ำนะครับ แต่เรากลับปล่อยให้มีการทำเหมืองแร่ถ่านหินในเขตต้นน้ำได้ ซึ่งมันย้อนแย้งมากนะครับ กับแนวคิดเรื่องการอนุรักษ์ป่าหรือการเพิ่มพื้นที่ป่า ของรัฐบาล